สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่ามันอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คน และอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่กลับทรงพลังอย่างเหลือเชื่อในการกำหนดทิศทางชีวิตการเงินของเรา นั่นคือการรื้อถอนกำแพงความคิดจน สัญญาณเตือนความเชื่อผิด ๆ ที่ต้องกำจัดทิ้งก่อนจะรวย กำแพงที่เราพูดถึงนี้มันไม่ได้ก่อขึ้นจากอิฐหรือปูน แต่มันถูกสร้างขึ้นจากความคิด ความเชื่อ และทัศนคติที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิต บางครั้งเราสร้างมันขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว บางครั้งมันถูกส่งต่อมาจากคนรอบข้าง หรือจากประสบการณ์ที่เราเคยเผชิญ มันเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ล่ามขาเราไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ทั้งๆที่เรามีศักยภาพที่จะวิ่งไปได้ไกลกว่านั้นมาก กำแพงความคิดจนนี้มันร้ายกาจตรงที่มันกระซิบข้างหูเราทุกวัน บอกเราว่าเราทำไม่ได้ เราไม่ดีพอ เราไม่คู่ควร จนเราเริ่มเชื่อว่ามันเป็นความจริง แล้วอิฐก้อนแรก ๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นกำแพงนี้คืออะไรบ้างล่ะครับ สัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ความเชื่อที่ว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย เคยได้ยินไหมครับ หรืออาจจะเคยรู้สึกแบบนั้นลึกๆในใจ เวลาเห็นคนรวยมากๆ ก็มีความคิดแวบเข้ามาว่า พวกเขาต้องทำอะไรไม่ดีแน่ ๆ หรือเงินทำให้คนเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี ความเชื่อแบบนี้มันอันตรายมากนะครับ เพราะถ้าเรามองว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดี จิตใต้สำนึกของเราก็จะพยายามผลักไสเงินออกไปจากชีวิตโดยอัตโนมัติ เราจะไม่อยากเข้าใกล้มัน ไม่อยากมีมันเยอะ เพราะกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นคนไม่ดีไปด้วย ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว เงินมันเป็นแค่เครื่องมือ เป็นกลางๆ เหมือนค้อนที่ใช้สร้างบ้านก็ได้ หรือใช้ทุบทำลายก็ได้ มันขึ้นอยู่กับคนที่ใช้มันต่างหาก อีกก้อนอิฐที่แข็งแรงมาก คือความเชื่อที่ว่าคนรวยคือคนโกง หรือต้องเอาเปรียบคนอื่นถึงจะรวยได้ ความคิดแบบนี้มันบั่นทอนกำลังใจเราอย่างมากเลยนะครับ เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าการสร้างความมั่งคั่ง เป็นเรื่องที่ต้องแลกมาด้วยการทำผิดศีลธรรม ถ้าเราเชื่อแบบนั้น เราจะไม่มีวันกล้าที่จะฝันใหญ่ หรือลงมือทำอะไรที่มันจะนำพาเราไปสู่ความร่ำรวยได้เลย เพราะเราไม่อยากถูกมองเป็นคนไม่ดี เราจะเลือกที่จะอยู่ในจุดที่เราสบายใจ ปลอดภัย แม้ว่ามันจะหมายถึงการต้องอยู่กับความขัดสนต่อไปก็ตาม แต่ลองมองไปรอบๆตัวสิครับ มีคนรวยมากมายที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา ด้วยความสุจริต ด้วยการทำงานหนัก สร้างคุณค่าให้กับผู้คน พวกเขาเหล่านั้นมีอยู่จริงนะครับ และก้อนอิฐที่อาจจะฝังลึกที่สุด ทำลายยากที่สุด ก็คือความเชื่อที่ว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความร่ำรวย ความรู้สึกนี้มันละเอียดอ่อนมากครับ บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราเชื่อแบบนั้น มันอาจจะมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก คำพูดของใครบางคนที่เคยดูถูกเรา หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา จนเรารู้สึกว่าเรามันด้อยค่า เรามันไม่มีอะไรดีพอที่จะมีชีวิตที่ดี มีเงินมีทองเหมือนคนอื่นเขาได้ ความเชื่อนี้มันเหมือนสนิมที่กัดกินความฝันของเราจากข้างใน มันทำให้เราไม่กล้าที่จะคว้าโอกาสที่เข้ามาในชีวิต เพราะลึกๆแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สมควรได้รับมัน กำแพงเหล่านี้มันสูง มันหนา และมันดูเหมือนจะทำลายไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกจากใจจริงเลยว่า กำแพงที่ก่อขึ้นจากความคิด มันก็ต้องถูกทำลายลงด้วยความคิดเช่นกัน ข่าวดีก็คือเราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองได้ เราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความเชื่อเหล่านี้ แต่มันถูกปลูกฝังเข้ามาในภายหลัง และอะไรก็ตามที่ถูกเรียนรู้ได้ มันก็สามารถถูกลืมและเรียนรู้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าได้เช่นกัน เปลวไฟแห่งความหวังมันยังไม่เคยมอดดับไปจากใจของพวกเราทุกคนหรอกครับ มันอาจจะแค่ริบหรี่ลงบ้างในวันที่เราท้อแท้ หรือถูกบดบังด้วยเมฆหมอกของความเชื่อผิดๆ แต่เชื่อผมเถอะครับว่ามันรอวันที่เราจะเป่าลมเข้าไปใหม่ รอวันที่เราจะปัดเป่าเมฆหมอกเหล่านั้นออกไป เพื่อให้มันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ส่องสว่างนำทางชีวิตของเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า วันนี้คือวันที่เราจะเริ่มต้นรื้อถอนกำแพงเหล่านั้นไปด้วยกัน วันที่เราจะบอกตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันคู่ควร ฉันมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันเอง มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ได้ลองอ่านกันนะครับ ชื่อว่า Secrets of the Millionaire Mind หรือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เขียนโดย T. Harv Eker หนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องพิมพ์เคลียร์ทางการเงิน หรือ Financial Blueprint ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งมันก็คือชุดความเชื่อ ทัศนคติ และนิสัยที่เรามีต่อเงินและความมั่งคั่งนั่นเอง เอเคอร์บอกว่า ถ้าพิมพ์เขียวทางการเงินของเรา มันถูกตั้งค่าไว้สำหรับความสำเร็จต่ำ ต่อให้เราพยายามทำงานหนักแค่ไหน หาเงินเก่งแค่ไหน สุดท้ายเราก็อาจจะกลับมาอยู่ที่จุดเดิม หรือไม่สามารถรักษาความมั่งคั่งนั้นไว้ได้ แต่ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนพิมพ์เขียวทางการเงินของเราใหม่ ตั้งค่ามันเพื่อความสำเร็จสูง ความมั่งคั่งจะเข้ามาหาเราอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคู่มือที่ช่วยให้เราสำรวจความคิด ความเชื่อเก่าๆของเรา แล้วก็ให้เครื่องมือในการสร้างพิมพ์เขียวใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม มันสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่มากๆเลยครับ คือการรื้อถอนความคิดเก่าๆที่จำกัดเรา แล้วสร้างความคิดใหม่ๆ ที่ส่งเสริมความมั่งคั่ง ผมอยากจะเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องของคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่ใครๆก็รู้จัก แต่เรื่องราวชีวิตของเขาก่อนที่จะมายืนอยู่จุดนี้ได้ มันเต็มไปด้วยกำแพงความคิดที่เขาต้องทุบทำลายลงอย่างมากมาย คนคนนั้นคือโอปราห์วินฟรีครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โอปราห์เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมากในแถบชนบทของมิสซิสซิปปี ชีวิตในวัยเด็กของเธอไม่ได้สวยหรูเลยครับ เธอเผชิญกับความลำบาก ความรุนแรง และการถูกล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่อายุยังน้อยมาก ถ้าเป็นคนทั่วไปเจอเรื่องราวแบบนี้ กำแพงความคิดที่ว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ มันคงจะสูงท่วมหัวไปแล้วใช่ไหมครับ เธออาจจะเชื่อไปแล้วว่า ชีวิตนี้คงไม่มีทางดีขึ้น หรือตัวเองคงเกิดมาเพื่อรับกรรม แต่โอปราห์ไม่ได้ยอมให้กำแพงเหล่านั้นมันขังเธอไว้ครับ สิ่งที่โอปราห์ทำซึ่งผมว่ามันเป็นเหมือนการที่เราคุยกันเรื่องเพื่อนสอนเพื่อนเลยนะ คือเธอเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีที่เธอพูดกับตัวเอง เธอเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเอง แม้ว่าคนรอบข้างหรือสถานการณ์มันจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม เธอรักการอ่านมากครับ หนังสือเป็นเหมือนหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดให้เธอเห็นโลกที่กว้างกว่า เห็นความเป็นไปได้ที่มากกว่าชีวิตที่เธอเป็นอยู่ เธอเริ่มเชื่อว่า เธอสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ ไม่ใช่ปล่อยให้สภาพแวดล้อม หรืออดีตมาตัดสินอนาคตของเธอ ความเชื่อนี้มันสำคัญมากนะครับ มันเหมือนการที่เราเริ่มก่ออิฐก้อนแรกของกำแพงใหม่ กำแพงแห่งความเชื่อมั่นในตัวเอง โอปราห์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเปลี่ยนความคิดนะครับ เธอยังลงมือทำด้วย เธอคว้าทุกโอกาสที่เข้ามา ทั้งการประกวดนางงาม การทำงานเป็นผู้ประกาศข่าว จนในที่สุดเธอก็ได้มาทำทอล์กโชว์ของตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะครับ มีทั้งคำวิจารณ์ มีทั้งอุปสรรค แต่สิ่งที่ทำให้เธอผ่านมันมาได้ ก็คือ mindset ที่แข็งแกร่งของเธอนั่นเอง เธอเชื่อว่าเธอเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ เธอเชื่อว่าเธอมีบางสิ่งบางอย่างที่จะมอบให้กับโลกใบนี้ได้ เธอไม่ได้มองตัวเองเป็นเหยื่อของโชคชะตา แต่มองว่าตัวเองเป็นผู้สร้างสรรค์ชีวิตของตัวเอง นี่แหละครับ คือตัวอย่างของคนที่รื้อถอนกำแพงความคิด จนความคิดที่ว่าตัวเองไม่คู่ควร แล้วสร้างกำแพงใหม่ที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ความหวังและพลังในการลงมือทำจนสามารถเปลี่ยนชีวิตจากจุดที่ต่ำที่สุด ไปสู่จุดที่สูงที่สุดได้จริง ๆ เรื่องราวของโอปราห์มันสอนเราว่า ไม่ว่าอดีตของเราจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าใครจะเคยบอกเราว่าเราเป็นคนแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เราเลือกที่จะเชื่อเกี่ยวกับตัวเองในวันนี้ต่างหากครับ เราทุกคนมีพลังที่จะเขียนบทชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ได้เสมอ อย่าให้ความเชื่อผิดๆที่เราเคยได้ยินมา หรือประสบการณ์แย่ๆในอดีต มาเป็นตัวตัดสินว่าอนาคตของเราจะต้องเป็นอย่างไร
การเดินทางสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง มันไม่ได้เริ่มต้นจากการหาเงินให้ได้เยอะๆ แต่มันเริ่มต้นจากการเปลี่ยนโลกภายในของเราก่อน เริ่มต้นจากการรื้อถอนกำแพงความคิดที่มันจำกัดเราเอาไว้ แล้วสร้างรากฐานความเชื่อใหม่ที่มันแข็งแรงและส่งเสริมความสำเร็จของเรา เมื่อโลกภายในของเรามันเปลี่ยนไป โลกภายนอกมันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนตามไปเองอย่างน่าอัศจรรย์ เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เชื่อมั่นในพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เชื่อมั่นว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้จริง ๆ กำแพงนั้นมันรอให้คุณลงมือทุบมันอยู่ และวันนี้คือวันที่ดีที่สุดที่จะเริ่มต้น แล้วถ้าวันนี้คุณยังคงแบกอิฐก้อนสุดท้ายของกำแพงความคิดจนก้อนนั้นไว้ในมือ คุณจะเลือกวางมันลงแล้วก้าวข้ามไป หรือจะเลือกก่อมันขึ้นไปอีกชั้น เพื่อขังตัวเองไว้ต่อไป